ก็แลกกันไปนะคะ เลย
ขนมช็อกโกแลต
เฮ้ย
Hi everything นี่พวกกระเทยตอแหลหน้าด้านทั้งหลาย มึงอีกแล้วเหรออีสันดาน
เฮ้ย มาสาดวงน้ำอะไรคะลูก มิดจู้
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนดูแล้วอย่าเอาไปพูด หรืออย่าเอาไปทำตามนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเล่น Mobile Legends อีกแล้วเนาะอย่างที่เราไม่ได้ลงคลิปกันสักนานเลยว่าแหละว่าทุกคนคิดถึง ก็กลับลงคลิปแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะกลับมาลงคลิปแล้ว ทุกคนจะได้ไม่ลืมช่องของเราหรือเปล่า ไม่รู้ นะคะ ก็อีนี่ยังไงคะ มันเหรอ มันเหรอ มันเหรอคะ แล้วทำไมเมสมันไม่ไปอ่ะ อีแก อ้า มัน คิดว่าเก่งเหรอคะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะคะ เดี๋ยวรอจังหวะก่อน เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะคะ ต่อ คิดว่า หนูทำพี่ได้คนเดียวเหรอคะลูก อย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาช่วย ไม่มาช่วยหรอกค่ะ มาแย่งคลิป ขอบคุณค่ะ เลยสิ อีแก่ เล่นบอลเกิดอะไรขึ้นคะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ <laughs> แค่ต่อเล่นๆเอง แก ฉันแค่ต่อเล่นๆเองนะ ฉันแค่ต่อเล่นๆเองนะ ถ้าฉันมีของมันตายแล้วนะ ไป หยุดค่ะ หยุด บอกหยุดนี้ค่ะ ไม่หยุดเหรอคะ หยุดค่ะ หยุดค่ะ หยุดกันเก่งค่ะ ไม่ได้กลัวหรอกนะคะ น้องก็ไม่ได้กลัวพี่จะเข้าไหนหรอกนะคะ บอกไว้ก่อน มันไง คิดว่าตัวเองเจ๋ง คิดว่าตัวเองสวย คิดว่าตัวเองเชิด คิดว่าสวยไปหมด คิดว่าเก่ง คิดว่าเจ๋งจริง แต่ที่จริงไม่ค่ะ ไม่เจ๋งแล้วก็ไม่สวยด้วย อย่างไรก็ได้ค่ะ เห็ดมิจู ฉันจะเล่นกับวิซน่านานหน่อยเพราะมันแรงด้วยอะ เดี๋ยวฉันจะไม่ดูบนหน่อยแล้วบนเกิดอะไรขึ้นค่ะ วิซน่าหายไปไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ โหยเฮ้ย รอมันกลับมากัน โหแล้วมันตามไม่ปล่อยเลยวะ โห จะตายเอานะเนี่ย แหม หิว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  หิวไง ก็แลกกันไปนะคะอ้าวมันเลิศเลยแหละโอ้ว้าวป่ากูโดนทุบฉ่ำเลย รอก่อนพี่รอดูก่อนพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ทำไมพี่ไม่ใจเย็นเลยคะ แต่พี่ใจเย็นพี่จะไม่ตายอย่างนั้นหรอกค่ะ ผมบอกเลย ว้าย ว้ายตายแล้วอะไรอ่ะตลกเวอร์อีนี่ก็หยุดมั่นค่ะ กลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนิดนึงนะคะ อีซิน่ามั่นมากคิดตัวเองสวยคิดว่าตัวเองฉ่ำแต่ไม่ค่ะ นี่คือตัวจริงเนาะ กลับไปนอนค่ะนอนลูก กลับไปนอนค่ะ อย่ามั่นอย่ามั่นเนาะ มั่นไม่เลิกระวังตายไม่สวยนะลูกนะมันไม่เลิกระวังตายไม่สวยนะลูกนะ ป่าฉันอยู่แถวนี้ด้วยนะระวังเถอะอิสนา ก็เลิกบวกกันได้ยังคะคือหนูอยากฟาร์มหน่อย เขาก็จะบอกว่าไม่อยู่เลยคนฝั่งนั้นนะ ทำอะไรกันคะอ๋อมาเรียกหุ่นมาแล้วอ๋อเสพเสพเพชรเสพเพชรเสพเพชรทรมาน เฮ้ย
Hi everything นี่พวกกระเทยตอแหลน่ารักทั้งหลาย มึงอีกแล้วเหรออีสันดาน
เฮ้ยมาสาดวงน้ำอะไรคะลูก เม็ดมิดจู้ อย่าเก่งนะอย่าเก่งนะคะอย่าเก่งนะคะ ว้าย ว้ายตายแล้วอ่ะ ว้ายตายแล้วอ่ะ ตายแล้วตายแล้วเด็กตกเด็กตก กลับบ้านกันดีกว่า อยู่ไหนอะแกฉันมองไม่เห็น มันอยู่ล่างมันอยู่ล่างไปล่างแล้ว ทุบมันค่ะทุบมันค่ะทุบ พี่ลิงค่ะทุบค่ะโอ๊ยหยุด ช่วยด้วย ช่วยด้วย กูโดดโชว์เลยวับโชว์เลย คิดว่าเก่งจริงคิดว่าแน่จริงคิดว่าเก่งจริง คิดว่าเก่งจริงจริงเหรอ คิดว่าเจ๋งจริงเหรอคะ คิดว่าเก่งจริงเหรอ เจอ เวทมนต์น้ำ อะไร น้ำปี แบบใหม่ ว้าย ขอบคุณนะคะพี่มียาที่มาช่วยหนูเคลียร์คลีแต่ทีหลังไม่ต้อง เพราะพี่กำลังแย่งเงินหนูอยู่ ขอบคุณค่ะ เลนบนหน้าดันฉ่ำเลยคุณพี่ เยอะไปหรือเปล่าคะ มันเยอะไปหรือเปล่าคะพี่มันเยอะไปหรือเปล่าคะ <laughs> มาตายอยู่ในวงวันเนี้ยโอเน็ตเวอร์ นะคะ ก็ตามนั้นเลยจบ ก็ตามนั้นเลยจบ หยุดค่ะหยุดค่ะขวดอด ความมั่นนี้ฉันจะเก็บไว้ล้างแค้นพวกแก เจอกูเลยค่ะ กูแค้นมึงเหลือเกิน มึงฆ่ากู หนีไม่รอดหรอกค่ะ เนาะ เดี๋ยวหนูช่วยตีนะคะ หนูช่วยอยู่หนูช่วยอยู่หนูช่วยอยู่หนูช่วยตีอยู่ หนูช่วยตีอยู่ค่ะหนูช่วยตีอยู่ หนูช่วยตีอยู่สมัยสี่ไม่ต้องสมัยหนูลาเองจบ เอ๊ะ ใครคะ อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดมี่แอดมี่ แอดมี่กูช่วยมึงแอดมี่ ไม่ใช่แอดพูดผิดมิยะ I am sorry I am sorry I am sorry โอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอามาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วยกูหน่อยสิไม่มีใครช่วยกูเลยอีดอก โอ้ย โดนใบโดนอะไรเยอะไปหมด นันโดนล้อมแล้วเนี่ย ตายห่า ฉันหาหมาป่าเดียวดายก่อน ลาก่อนค่ะ จะไปไหนคะหนู กูบอกให้เองกูบอกให้เองค่ะ ว้ายโดนหมัดต่อย มียาทำอะไรเหรอลูกยิงป้อม เลิศมียาเลิศทำดีลูกทำถึง นะคะ นี่นะคะ ก็วิกตอรี่ไปเลย
Oh my little baby boy.